สวัสดีครับผมพานิสุพิโลกนะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะฮะวันนี้ผมจะมา แนะนำหรือว่ารีวิวให้กับลูกค้าที่สนใจนะฮะอีซูซุ นะครับก็รุ่นนี้เป็นแคปเครื่องยนต์ 1,900 นะฮะสีบรอนซ์เงินเมทัลลิกนะครับแล้วก็พร้อมแต่งซิ่งนะฮะจะมาดูกันว่าในเรื่องของการจัดทรงหรือว่าการใส่ล้อแม็กเนี่ย การจัดทรงของรถรุ่นนี้เนี่ยออกมาเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 1,950 แรงม้านะฮะก็ราคาของเจ้าคันนี้อยู่ที่ 612,000 บาทนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยล้อเดิมๆเขาเนี่ยจะเป็นล้อธรรมดาขอบกระทะ15 นิ้วนะฮะก็ ถ้าวัยรุ่นเนี่ยจะไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่แต่ว่าคันนี้เป็นเน้นใช้งานแล้วก็ แอบซิ่งเล็กๆนะฮะเพราะว่าคันนี้ใส่ ล้อแม็ก18 นิ้วนะครับเป็น TE37 นะครับเราก็ ล้อแม็กเนี่ยอันนี้คือตรงน็อตล้อดุมกลางสามารถเลือกสีได้นะคะอันนี้ทางลูกค้าเลือกเป็นสีม่วงนะฮะแล้วก็ครอบดิสเป็นสีน้ำเงินนะครับ ยางเป็นยี่ห้อเดิมนะฮะของซูแม็กเหมือนเดิม ขนาดยางอยู่ที่ 255/55 นะฮะคันนี้ไม่ได้โหลดเลยนะครับนะฮะไม่ได้แกะช่วงล่างแม้แต่นิดเดียวเลย สีก็คือเป็นบอลเงินรูไซส์นะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านหลังนะครับ ก็ เหมือนประมาณว่าเราถอดล้อเดิมออกแล้วก็ ใส่ล้อแม็ก18 นิ้วเข้าไปนะครับ นะฮะ ก็มือจับด้านหลังเป็นสีดำเหมือนเดิมนะครับก็ ถ้าเราใส่ล้อ18 นิ้วแล้วเนี่ยเราก็จะมีล้นออกมานิดนึงนะครับ ก็ดีไซน์นะฮะคือแล้วแต่ คนชอบนะครับคันนี้เนี่ยคือไม่ได้โหลดเลยคือเราใส่ล้อใหม่เข้ามาเท่านั้นเองนะครับ ก็ เน้นคือเน้นใช้งานด้วยสมบุกสมบันเนาะแล้วก็ มันทำให้คันดูใหญ่ขึ้น นะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ เช่นเคยฮะคันนี้รุ่นนี้กระจกไฟฟ้าปรับมองข้างไฟฟ้านะครับ เราก็แคปเปิดได้นะฮะคันนี้ใส่เบาะแคปมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็เป็นเครื่องเล่นนะฮะ CD นะครับแล้วก็ต่อแฟลชไดรฟ์ได้นะครับ6เกียร์เหมือนเดิมนะฮะเดินหน้าแล้วก็เกียร์ถอยนะครับอีก1เกียร์ ก็ยังใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยนะฮะในรุ่นเริ่มต้นของอีซูซุเราเนี่ยมีถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ เบาะเป็นเบาะกำมะหยี่สีดำนะครับ ส่วนรถที่เรามีเปลี่ยนล้อแม็กซิ่งให้เนี่ยเราจะมีแถมบล็อกล้อตัวนี้ให้ด้วยนะฮะ ติดตั้งให้ทุกคันแล้วก็แถมบล็อกล้อให้ด้วยเนาะเพราะว่า รถที่ใส่น็อตแต่งแล้วเนี่ยคือขนาดบล็อกล้อหรือว่ากากบาททั่วไปจะใส่ไม่ได้ต้องใช้บล็อกล้อที่ทางเราแถมให้เท่านั้นเนาะในการเปลี่ยนเป็นล้อยางอะไหล่ นะครับ ก็ ส่วนเรื่องโปรโมชั่นเนี่ยคันนี้ก็คือใช้เงินดาวน์อยู่ที่ จ่ายจบตามโปรเลยฮะอยู่ที่ 4,718 บาท เราก็ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 8,900 ไม่เกิน 9,000 บาทนะฮะ คันนี้นะผมนำมารีวิวก่อนที่จะไปส่งมอบลูกค้านะครับวันนี้นะฮะ แถมทุกอย่างครบหมดเลยนะครับนะฮะ ครับก็ ฝากติดตามด้วยนะฮะก็คือในช่องทางของ YouTube นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็ ติดตามพันนะฮะจากช่องทางเพจนะฮะอีซูซุพันโปรโมชั่นรถใหม่ป้ายแดงนะครับในคลิปต่อไปเนี่ยผมมีรุ่นไหนมารีวิวเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยนะครับเรามานำเสนอลงเรื่อยๆนะฮะแล้วก็มารีวิวลงเรื่อยๆทั้งออปชั่นรถแล้วก็เกี่ยวกับตัวรถทั้งแต่งซิ่งแล้วก็เดิมๆนะครับใครก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ